สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะทำการแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือที่ผมได้มา ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณบริษัท Banggood ครับผมที่ส่งเจ้า 3 ชิ้นนี้มาให้ผมได้ทำการทดลองใช้มัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันคืออะไร ตัวนี้ก่อน อันนั้นก็คือนี่ครับ เป็นเครื่องเจียร์เครื่องตัดอเนกประสงค์ ที่ใช้แบตเตอรี่นั่นเองฮะ ซึ่งเหมาะมากในเวลานี้ที่เราจะทำการสั่งออนไลน์ ที่เราไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น แท่นชาร์จ แถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วย ดูจากภายนอกแล้วก็ถือว่า โอเคแข็งแรงเลยทีเดียว สามารถล็อกสวิตช์ได้ แล้วเขาจะมีตัวป้องกันมาให้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นมือจับ เราสามารถใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก เดี๋ยวเรามาทำการใส่แบตเจ้าตัวนี้ดู แล้วลองเทสดูเลยครับผม ทำการประกอบเลยครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปเจ้าตัวกาดตัวนี้กันสะเก็ดกระเด็นหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆกระเด็นเข้าไป ตัวด้านป้องกันนี้ก็จะอยู่ฝั่งเราครับ เราก็ถนัดขวาแล้วก็จับแล้วก็ตัดอย่างนี้ เราก็ทำการล็อกด้วยไขควงครับผม ก็จะได้อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราทดลองใส่ใบที่เป็นแบบใบตัดเหล็กดูดีกว่า ซึ่งตัวใบเนี่ยมีขนาด 4 นิ้วครับผม เราก็ใส่ตัวล็อกนี้เข้าไป เครื่องตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ 11,000 รอบต่อนาทีนะฮะ แล้วก็กำลังวัตต์นี่อยู่ที่ 800 วัตต์ ผมว่าตัดปูนตัดเหล็กตัดไม้เนี่ยสบายมาก เราก็ทำการล็อกด้วยตัวนี้ ให้มันเข้าล็อกนิดนึงแล้วเราก็ทำการล็อก พอตึงๆมือพอครับ โอเค หลังจากนี้เราก็ทำการประกอบแบตเข้าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องระวังเรื่องสวิตช์นี่ด้วยฮะ เพราะว่าเราใส่แบตเข้าไปแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าเราพร้อมใช้งานแล้ว เรามาดูกันเรื่องแบตเตอรี่ก่อนครับผม แบตตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับพวกของแบรนด์ดังๆได้ ต้องเทียบรุ่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นลักษณะ การเสียบ เข้าไปสองข้างเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ ซึ่งตัว ฐานก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ ตัวนี้สามารถเทสแบตได้ว่าเต็มหรือไม่เต็มครับผม ตอนนี้มีอยู่3ขีด โอเคฮะ เราก็ทำการ สวมเข้าไปโดยการเลื่อน แล้วก็กดปุ่มนี้ตั้งนิดนึง ให้มันเข้าล็อกครับผม ก็จะได้ละ ตอนนี้ เรากดสามารถใช้งานได้ละ ยอดครับผม สะดวกสบาย ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราสามารถ ปรับเพิ่มกำลังวัตต์ได้ เป็น2ขีด 3ขีด ซึ่งความแรงก็จะขึ้นอยู่กับระดับตัวนี้ ฟังเสียงได้เลยครับผม หรือถ้าเราต้องการเบาๆ พวกงานขัดงานเจีย เราก็ใช้แค่ขีดเดียวก็ได้สามารถปรับได้ฮะ สังเกตว่าเสียงจะเบาลงครับผม ถ้าเราปรับไประดับกลางก็ความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นฮะ โอเค หลังจากที่ทำการประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำการเทสโดยการตัดกันเลยครับผม ส่วนเจ้าเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในถึงที่หลัง เพราะมันเป็นเครื่องชาร์จปกติธรรมดาไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวเราไปทำการเทสกันก่อน เดี๋ยวผมจะทำการทดลองตัดเหล็กกล่องเนี่ยที่มีขนาด 1.2 มิลเนี่ยดูซิว่าเจ้าเครื่องตัวนี้จะสามารถที่จะตัดมันได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนั่นก็คือแว่นตาครับผม แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างนึงก็คือที่อุดหูครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ปุ่มกดได้ โดยที่เราไม่ต้องจับเลยแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึง โอเคครับงานเจียนี่ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ดีเลยทีเดียวการกินลึกดีมาก หลังจากที่เราทำการตัดเหล็กแล้วก็เจียเหล็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนงานขัดละเอียดหรือว่างานขัดต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยมันสามารถทำได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวด้วยเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนเจ้าตัวขัดละเอียดตัวนี้แล้วทำการขัดสีรถยนต์กันดีกว่า ก่อนทำการขัดเนี่ยเราก็ทำการปรับตัวนี้ให้มีกำลังที่ต่ำที่สุดครับผม นั่นนะมันจะทำให้เครื่องเดินง่ายขึ้น มันง่ายมากเราไม่จำเป็นจะต้องไปลากสายมาแล้วมาทำการขัดเจ้าเครื่องตัวนี้แหละเป็นเครื่องเจียร์เครื่องตัดเครื่องขัดได้เป็นอเนกประสงค์ครับผม นะหลังจากที่เราลองงานเบามาแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการ ตัดปูนกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการตัดแผ่นหินแกรนิตตัวนี้ที่มีความหนาอยู่ราวๆประมาณ2 เซนครึ่งด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้เราแค่ทำการเปลี่ยนใบตัวนี้ ให้เป็นตัวใบตัดคอนกรีตหรือว่าใบตัดเพชร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สุดยอดมากเลยเจ้าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมือ ในการเจียการตัดไม่ว่าจะตัดไม้ตัดปูน หรือว่าตัดเหล็กก็จะสามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้อง เสียบปลั๊กเราก็จะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้การใช้งานก็ หลายชั่วโมง มี2ชั่วโมงขึ้นในการใช้งานแบบตลอดต่อเนื่องครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการตัดเจ้าหินแกรนิตตัวนี้ก็ ถือว่าแข็งพอสมควรก็สามารถที่จะตัดได้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำการแนะนำก็คือเดี๋ยวเราจะไปใส่เจ้าหัวเลื่อยตัวนี้ที่เป็นเลื่อยบาโซ่แล้วเราทำการตัดกิ่งไม้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า หลังจากที่ผมได้ทำการใส่เจ้าบาโซ่ตัวนี้ไปกับเครื่องตัดอเนกประสงค์แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการตัดกิ่งไม้ให้ดู เรามาเริ่มเลย อย่างแจ่มอะ เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่เราไม่ต้องไปลากสายหรือว่าเราไปตัดกิ่งไม้ในที่ที่แบบไกลๆที่ไม่มีไฟฟ้ามันก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการตัดเจ้าท่อนนี้ให้หมดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปสรุปอีกครั้งว่าเจ้าเครื่องนี้มันแจ่มยังไงครับผม หลังจากที่เราได้ทำการเจียเหล็กตัดเหล็กตัดปูนหรือว่าไปตัดกิ่งไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแบตก็จะเริ่มอ่อนแล้วเราสังเกตได้จากตรงนี้ครับโดยการกดปุ่มก็จะเหลือแค่ขีดเดียวเท่านั้น แต่หลังจากนี้เราจะมาทำการชาร์จโดยเจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จพวก แบต หลายรูปแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแบตของ สว่านไฟฟ้า เครื่องเจียร์เครื่องตัดสามารถใช้ได้ด้วยเครื่องตัวนี้ครับผมซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ย ก็ใช้งานไม่ยากครับเราแค่ทำการเสียบแล้วก็เสียบปลั๊กมันก็จะทำการชาร์จเลย แล้ว เรื่องเต็มไม่เต็มมันก็จะทำการตัดอัตโนมัติเดี๋ยวเราทำการเสียบชาร์จให้ดูกันเลยดีกว่า นี่ครับตอนแรกเราก็ทำการเสียบชาร์จเข้าไปก็จะมีตัวโวลต์ขึ้นแล้วก็ตัวแอมป์ขึ้น จะมีไฟกระพริบอยู่ครับนั่นหมายความว่าพร้อมที่จะทำการชาร์จครับผม นี้เราก็ถอดเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมา แล้วก็ทำการคว่ำลงไปครับผมแล้วก็ทำการ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการชาร์จแล้วตอนนี้มีอยู่ที่ 17.7 โวลต์ 3 แอมป์นี่คือกระแสที่ทำการชาร์จเข้าไปในแบตตัวนี้ซึ่งแบตตัวนี้เนี่ยผมได้มานี่คือตัว 5 แอมป์ก็จะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณสัก 2 ชั่วโมงประมาณนี้ก็จะเต็ม 100% พอดี นี่นะฮะคือข้อดีของเจ้าเครื่องตัวชาร์จตัวนี้เป็น DC 18 RC ตัวนี้ หลังจากที่เราทำการทิ้งชาร์จไป 5 นาทีก็ขึ้นมาที่ 15% ครับผม 18.4 โวลต์ 3 แอมป์ สภาพก็จะอุ่นๆนิดนึง เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ทิ้งชาร์จให้มันเต็ม 100% ก็จะเอาแบตตัวนี้กลับมาใช้งานใหม่ได้ละ สุดยอดเลยครับผมเจ้าเครื่องมืออเนกประสงค์ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการตัดการเจียก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการทำงานได้แล้วเครื่องตัวนี้ใช้ตัวแบตเตอรี่ในขนาด 18 โวลต์ครับผม 5 แอมป์ ข้อควรระวังก็เวลาเราจะเปลี่ยนใบตัดต่างๆเนี่ย เราควรที่จะทำการถอดแบตเตอรี่ตัวนี้ออกก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มันทำงานตอนที่เราไม่ได้ ตั้งใจจะให้มันทำงานครับเพื่อป้องกันการอันตรายครับส่วนใครสนใจในสินค้าตัวนี้เนี่ยก็ ดูได้จากเว็บไซต์ของ Banggood ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าเจ้า3ตัวนี้นะไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยเหมาะกับการที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ครับผมแล้วมีราคาถูกมาก ถ้าเราดูในช่วงที่เขาลดราคามันก็จะทำให้เราถูกลงไปอีกครับผม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะหาซื้อพวกเครื่องมือพวกนี้เนี่ย แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นี่ผมแนะนำเลยว่าเหมาะมากสำหรับงาน DIY อย่างเราๆเนี่ยฮะ คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมกันจนจบ